น้องๆอยู่อยู่โรงเรียนไหนคะ
บ้านแม่
เย้แล้วข้างหลังพี่ๆอยู่โรงเรียนไหนครับ บ้านแม่อูคอเหมือนกันนะครับ <laughs> อยู่ชั้นเดียวกันนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
ซ้ำชั้นนานมากค่ะ
<laughs> เย้
ที่เป็นผักกาดนี่เขาเรียกว่าต้มพันปีนะคะของอ่า
ต้มต้มพันป
ต้มพันีปีเป็นของอ่าชนเผ่าม้งนะคะ อันนี้ต้มพันปี
ต้มผักกาด อะไรนะ พูดอีกทีนึง พูดอีกทีนึง
ต้มพันปี
ต้มพันปี
ร้องเป็นด้วยเหรอ
อันนี้เป็นของชาวกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ลองซ้ำมันลองซ้ำ <laughs> ท่อนฮุก
เรียกว่าข้าวเบอะนะครับ เป็นข้าวต้มสมุนไพรทำให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลา มันจะช่วยดูแลเรื่องฮอร์โมนร่างกายให้ดูเป็นหนุ่มสาวตลอดกาลนะครับ น้ำพริกผักอีหลืน หากินยากมากขอบอก น้ำพริกผักอีหลืนครับ หากินยากมาก เป็นอาหารของชาวกะเหรี่ยงหรือเปล่าใช่ไหมครับ น้ำพริกผักอีหลืน หากินยากมากๆเลย ทุกอย่างที่เรากินเนี่ยมันช่วยทำให้เราสู้หนาวได้นะครับ แล้วก็ไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่ง่ายนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรู้มานะครับ
เยอะๆนะคะเขาบอกว่ากินแล้วไม่แก่
ส่วนสิ่งนี้เรียกว่าสตรอเบอรี่ ใครไม่รู้จักมาชิมได้นะครับ สตรอเบอรี่ <laughs> เผ่ามงเผ่ามงเออสองเผ่าจริงด้วยสองเผ่าสองเผ่าตื่นเต้นกะเหรี่ยงกับมงครับ ด้านซ้ายคือกะเหรี่ยงนะครับ ด้านขวาคือมง
ด้านซ้ายกะเหรี่ยงนะ
ใช่ใช่ด้านซ้ายกะเหรี่ยงครับ ด้านขวาคือมงครับ
บอกเลยว่าสาวผม
ไม่ต้องใช้ไดไอซ์นะครับ มีควัน
สร้างฉาก เดี๋ยวผู้เดินมาหา
<laughs> ท่อนฮุก บรรยากาศคล้ายๆเหมือนมาเลเลขายของแบบแบกระดินขายเงี้ย ทุกอย่างยี่สิบค่ะ <laughs> บรรยากาศเหมือนเหมือนเลขายของตามตลาดนัดนะครับ ทุกอย่างสิบบาทค่ะ ไม่ต้องรีบเดินนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆแจกเต็มที่เลยค่ะ ใครใครไม่ได้เอาอะไรมาจกตังใส่นะครับได้นะครับ น่ารักน่ารัก แจกขนมกันคนต่อคิวเยอะมากเลย จะจะพอแจกไหมไม่รู้ โอ้โห เต็มมือเลย เยอะเลย หมดไหมหมดไหม อ้าว แจกตุ๊กตาใครได้ ใครได้เอาไปเลย ใครได้เอาไปเลย อ้าว แจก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 ใคร ใครโชคดีก็ได้เลย ใครไม่ได้ไม่เป็นไร อย่าเสียใจ อ้าว แจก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  <laughs>